สวัสดีครับวันนี้จะมาพูดคุยนะเกี่ยวกับการเอา10ล้อขน ข้อดีของการเอา10ล้อขนเนี่ย มันสามารถวิ่งทั่วสวนได้เลยครับเพื่อนๆนะ โอกาสที่มันจะ คารถมันติดเนี่ยก็มีแต่ว่ามันก็น้อย น้อยกว่าการที่เอา6ล้อ เข้าสวนนะ ถ้าหากเราเอา6ล้อเข้าเนี่ย มันยังไงอะ คือวิ่งมันวิ่งออกได้หน้าเดียวอะเนาะสมมุติสวนมันอยู่นู่น อันนั้นหน้าสวนนะครับอันนี้ อยู่ด้านในสวนเนี่ย แล้วเวลาเราใส่เราก็ใส่ในสวนก่อนถ้าสวนมันกว้างเนี่ยมันต้องถอย2รอบอะถอยตรงจุดนี้เสร็จปุ๊บแล้วค่อยไปถอยโซนนู้นนะ มันถอย2รอบ พอมันถอยเข้ามาเสร็จปุ๊บ รอบแรกที่มันวิ่งออกไปเนี่ยมันได้อยู่แต่พอเราจะไปถอยรอบ2พอรถมันหนักแล้วมันถอยเข้าไปลึกไม่ได้ครับทีเนี้ย อันนี้คือข้อเสียของการเอา6ล้อมาใส่ นะแล้วทำให้เสียเวลาแต่ถ้า10ล้อเนี่ย สวนมันกว้างครับรถมันก็จะถอยเข้าสักเราก็แบ่งล็อกเอาเนาะอันนี้รถ มันถอยเข้า2ล็อกครับล็อกนี้กับล็อกถัดไปนู่นครับซึ่งครั้งแรกเขาใส่ล็อกถัดไปเนี่ยเขาเพิ่งย้ายมาใส่ล็อกนี้นะ พอรถหนักๆมันก็สามารถถอยได้สบายครับเพื่อนๆไปได้แบบเชิบๆเลย อันนี้คือข้อดีของการเอา10ล้อขน แล้วขี่ได้สบาย นะน้ำหนัก อัดเต็มที่ก็ประมาณ 12-13 ตันครับเต็มกระบะเนี่ยนะ เป็นหลังเต่าไปเลย ถ้าเอา6ล้อเนี่ยโอ้ย ฟรีละเพื่อนรถติดแล้ว เพราะมัน เผา มันเป็นเผาเดียวเนาะ เฟืองท้ายตัวเดียว พอ2เผาเข้าไปก็หอยวิ่งทั่วสวนครับถ้าดินทรายไม่สุดจริงๆเนี่ยมันไม่ติดเลยนะสำหรับการขนมันนะ ดีมากครับ อันนี้เป็นฮีโน่ซูโม่ FM 227ครับ เอามาขนในวันนี้2เผาครับ2เผา สวนก็กว้างอยู่นะ พรุ่งนี้ก็จะนู่นครับแปลงนู้น ยังเหลืออีกเยอะครับ วันนี้ก็มาได้ประมาณครึ่งหนึ่งแล้ว ดินก็ฝนตกใส่พอดีครับ รถไถวิ่งง่ายครับรถไถ ถ้าดินแข็งเนี่ยโอ้โหวิ่งตัดร่องเนี่ยลำบากนะเพื่อนถ้าเป็นดินอ่อนแบบนี้วิ่งตัดร่องสบายครับ ร่องมันเนี่ย ข้อดีของมันนะ ถ้าเราเอา ผานเล็ก ยกร่องหรือว่าเราทำเป็นร่องไม่ใหญ่เนี่ยข้อดีของมันเวลาเราวิ่ง ขนมัน หรือเวลาวิ่งยกมันเนี่ยสบายครับ แล้วเวลาเหยียบข้ามร่องเนี่ย ร่องมันยุบตัวไปเองครับแล้วมันก็จะเรียบไปเอง อันนี้คือข้อดีของการเอา ร่องมันเล็กแต่ถ้าเป็นแบบร่องใหญ่เลยเนี่ยโอ้โห เจอดินแข็งวิ่งตัดร่องลำบากครับ10 ล้อ เดี๋ยวอีกนิดหน่อยก็จะพอแล้วครับเนี่ย เหลืออีกไม่เยอะ พอแล้วจริงๆมันเหลืออยู่นะ นั่น มันเหลืออยู่แต่เขาเอาไปไม่หมดครับ รอเอาพรุ่งนี้